สำนักงานเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครได้เข้าดำเนินการจัดระเบียบและรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำบนหลังเขื่อนคลองสมเด็จเจ้าพระยาบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยาซอยอิสรภาพ 15 ถนนอิสรภาพเขตธนบุรีเป็นระยะทางประมาณ 300 เมตรหลังพบว่ามีสิ่งปลูกสร้างของผู้ค้ารุกล้ำบนหลังเขื่อนจำนวน 26 รายตามนโยบายจัดระเบียบสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำคูคลองสาธารณะที่เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตามนโยบายจัดระเบียบสังคมของรัฐบาลคืนพื้นที่สาธารณะเพื่อประโยชน์แก่ทุกคนที่ผ่านมาสำนักงานเขตธนบุรีได้มีการประกาศแจ้งขอให้ประชาชนในพื้นที่ทราบและเตรียมรื้อย้ายแผงค้าสิ่งปลูกสร้างที่กีดขวางบนหลังเขื่อนคลองสมเด็จเจ้าพระยาตั้งแต่เดือนมกราคม 2559 ก่อนจะดำเนินการเชิงรุกตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2559 โดยมุ่งเน้นขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคประชาชนทหารชุมชนและผู้ค้าให้ความร่วมมือในการรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำออกภายในเวลาที่กำหนด โดยผู้ค้าได้ให้ความร่วมมือด้วยดีเนื่องจากมองว่าเป็นพื้นที่สาธารณะและการจัดระเบียบครั้งนี้จะทำให้พื้นที่เป็นระเบียบเรียบร้อยและน้ำในลำคลองสะอาดมากยิ่งขึ้นขณะนี้ได้รื้อย้ายแผงค้าและสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำออกไปจากพื้นที่ทั้งหมดแล้ว
ดังนั้นภาพที่เห็นเนี่ยที่สำคัญนะครับ จะเห็นว่าคลองนี้สะอาดขึ้น เราได้ตักโคลนขึ้นข้างหลังเนี่ยนะครับ ใช้ไปหลายคันรถทีเดียวนะครับ ปรากฏว่าไม่ได้สามารถดำเนินการได้เลย 10 กว่าปีที่ผ่านมา ตอนนี้เราจะคืนคลองตรงนี้ให้กับชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา แล้วก็ในถนนในคลองดังกล่าวที่เกี่ยวข้องด้วย ก็คงจะเป็นทางระบายน้ำที่ดีนะครับ กรุงเทพมหานครก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ค้า ขอขอบคุณท่านพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ได้กรุณาให้ความร่วมมือคืนพื้นที่สาธารณะและทางระบายน้ำให้กับกรุงเทพมหานครในครั้งนี้
หลังจากนี้สำนักงานเขตธนบุรีจะร่วมกับสำนักการจราจรและขนส่งสำนักระบายน้ำสำนักสิ่งแวดล้อมดำเนินการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ให้สะอาดสวยงามพร้อมติดตั้งป้ายเตือนและป้ายบังคับจราจรติดตั้งกล้อง CCTV เพิ่มเติมติดตั้งป้ายแนะนำสถานที่ติดตั้งป้ายเตือนและป้ายบังคับจราจรจัดซ่อมและติดตั้งราวเหล็กกันตกขุดลอกเลนในคลองตั้งต้นไม้ประดับไม้กระถางปรับภูมิทัศน์ซ่อมแซมผิวจราจรพื้นทางเท้าติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะเพิ่มเติมและตรึงพื้นที่ป้องกันเพื่อไม่ให้มีการบุกรุกที่สาธารณะโดยในเบื้องต้นขณะนี้ได้ทำความสะอาดพื้นที่ขุดลอกเลนคลองซ่อมแซมผิวจราจรซ่อมแซมและทาสีราวเหล็กกันตกไปบ้างแล้วคาดว่าจะสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา1สัปดาห์
การปรับภูมิทัศน์ตอนนี้เราได้เห็นแล้วนะครับก็คือนอกจากที่จะได้เอาตะกอน10 กว่าปีที่ไม่ได้ขุดขึ้นมาก่อนนี่นะครับเพื่อให้เกิดทางระบายน้ำที่คล่องตัวขึ้นการทาสีเส้นทางจราจรทางม้าลายก็ดีสิ่งแวดล้อมเอาต้นไม้มาลงนะครับจะพยายามดูแลในเรื่องของความปลอดภัยไฟแสงสว่างจะมาติดเพิ่มให้นะครับกล้อง CCTV เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาครับ ก็จะพยายามทำทุกทาง
และหลังจากนี้กรุงเทพมหานครจะเร่งสำรวจทุกพื้นที่ที่มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำลำคลองสาธารณะที่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมจนเกิดเป็นปัญหาสะสมทำให้สภาพลำคลองตื้นเขินขาดประสิทธิภาพในการระบายน้ำเพื่อความปลอดภัยความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงามและคืนความสุขให้กับประชาชน